โอเคแล้วครับผมก็ต้องขอกล่าวกราบสวัสดีพี่น้องชาว ARK ทุกคนกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sycose นะครับกับผมนะก็วันนี้อยู่กับอ่ะเกม Ark Survival อีกแล้วนะครับก็โอเคมา ทำไมผมมาเปิดตัวในนี้ใช่ไหมอืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอืม เอ่อ ผมอยากลงบอสพวกนี้แล้วว่ะมันโหดไหม Access Tech Cave Gamma ระดับ Gamma อันนี้ระดับ Beta นะครับอ่ะของที่เราต้องใช้ก็ต้องเป็นเนี่ยพวกนี้เนาะ ก็คือหัวอะไรต่างๆของบอสเนี่ยเอามาสู้นะคุณผู้ชมนะ อือหือ มันไม่ ไม่รู้ดีว่าจะไปได้แค่ไหนอะ คิดว่าไปได้แค่ไหนคุณผู้ชมตัวนี้ไหม เพราะว่าของพวกนี้หายากมากเลยนะแล้วก็เหลือไม่กี่ถ้ำแล้วเนาะคุณผู้ชมนะก็เหลือแค่สองถ้ำเป็นถ้ำน้ำทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะใน Ark The Island นะก็จะมีถ้ำน้ำอยู่จำนวนสองอันนะคุณผู้ชมนะ อ่ะอืมส่วน Devourer ผมไม่รวมเป็นถ้ำน้ำนะเพราะว่าน้ำมันนิดเดียว อ่ะลงไปมีแต่แบบเป็นถ้ำเลยลงง่ายมากตัวนั้นอ่ะแล้วก็ถ้ำแรกที่ผมจะพาไปก็น่าจะเป็น of the Brute นะผู้ชมนะก็โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะคุณผู้ชมนะแต่ส่วนอีกอืมอันนึงผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรวะอืมอะไรวะ ผมลืมว่ะ อ่ะโอเคมาถ้ำแรกกันเลยนะครับจุดพิกัดเราก็ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมนะมาตรงนี้เลย ซึ่งสิ่งที่เราต้องเตรียมก็เป็นสัตว์น้ำนะคุณผู้ชมนะตัวไหนก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะคิดว่าที่มันลงได้ก็เอามาเลยนะครับ อ่ะผมคิดว่าน่าจะ ไม่ยากเนาะสำหรับตัวนี้ก็ชุดว่ายน้ำอีกส่วนหนึ่งก็ต้องใส่นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเพื่อความ อยู่ใต้น้ำที่ได้นานโอเคเดี๋ยวเราถอดออกก่อนพวกนี้ไม่จำเป็นก็ถอดออกไป อ่ะประมาณนี้ครับชุดประดาน้ำนะครับคุณผู้ชมนะเตรียมที่คุณผู้ชมต้องการกันเลยนะคุณผู้ชมนะ เราสามารถลงเองได้นะครับโอเค อืมเดี๋ยวผมพาลงเลยแล้วกันไม่เป็นการเสียเวลาเนาะอ่ะ เดี๋ยวเราต้องการเอาเมกาโลดอนออกมาใช้ละ อ่ะจำเป็น โอเคมานี่ เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะ ผมเอาเมกาโลดอนลงแล้วกันนะผู้ชมนะ ก็ถ้ำแรกที่เราจะลงเป็น of the Bush เนี่ยค่อนข้างลงง่ายนะผู้ชมนะโซนนี้เลยนะครับอ่ะ โอเคขอเคลียร์สัตว์พวกนี้ออกก่อนนะครับอ่ะลงน้ำได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราอัพ damage ก่อนอืมอ่าว่ายน้ำลงมาเรื่อยๆเลยนะครับผู้ชมนะตามผมเลย ค่อนข้างลึกนะผมบอกเลยนะข้างต้นนะ มันจะเป็นลักษณะอ่ะก็นี่ถึงแล้วเห็นไหมอ่ะลงมาประมาณนี้ถึงแล้วง่ายมาก ก็ถ้ำนี้นะครับอ่าลงครั้งแรกสัตว์จะเยอะนิดนึงนะครับก็ต้องระมัดระวังในการลงนะครับอืมแต่ว่าถ้ำนี้นะครับมันมันง่ายนะครับ แบบโคตรง่ายเลยเนี่ย ผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชม ว่ายน้ำตามทางไปเลยนะ เห็นไหมอืม อ่ะเข้ามาในถ้ำปุ๊บ ปลาฉลามเราก็เปลี่ยนสีแล้วเป็นสีใหม่ ก็คือสีสีเดิมของไดโนเสาร์เลยนะครับอ่ะมาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชมอาจจะหลงทางนะครับคุณผู้ชมนะ แน่นอนว่าผมแนะนำให้ชิด เอ่อชิดเขาเรียกว่าชิดซ้ายเนาะอ่ะชิดซ้ายลงนะ มันจะลงง่ายมากนะครับคุณผู้ชม เออ นี่แหละประมาณนี้ ทีนี้เราก็ชิดซ้ายไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่ะชิดซ้ายไปเลย ชิดซ้ายไปเรื่อยๆ อ่ะเห็นไหม สัตว์ก็พอมีอยู่นะ เยอะไม่เยอะก็ ต้องดูว่าเราปรับมาแบบไหนนะครับ อ่ะอันนี้ผม original เลย อ่ะชิดซ้ายไปนะครับผู้ชมนะ แล้วก็มาทางนี้เลย ชิดซ้ายไปเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าคนละซ้าย <laughs> อ่ะ โอเค ลงมาเลยทีนี้ก็ตามทางครับ อ่ะเคลียร์สัตว์ออกให้หมดเลย ตัวไหนอันตรายเคลียร์ออกให้หมดนะครับ อ่ะโอเค เหมือนจะใกล้ถึงแล้วนะ ใช่ไหม เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน อ่ะแมงกะพรุนนี่อันตรายเลยตัวอันตรายเลย โอเคนี่นะครับสำหรับ Artifact ก็เจอง่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ monster พวกนี้สัตว์พวกนี้ออกก่อน โอเค โอเค เรียบร้อย หาย อืม เป็นไงล่ะ อ่ะสัตว์ตัวไหนที่ไม่ตีเราก็ปล่อยไปนะผู้ชมนะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Artifact นะครับ ซึ่งเจอง่ายมากแล้วก็มาเจอ Rod Case แดงด้วยนะผู้ชมนะ อ่ะโอเค ทีนี้เราก็สามารถลงไปเก็บได้นะผู้ชม ปึ๊บอ่ะทีนี้ผมจะลองเก็บตัวนี้ไปก็คือมันเป็น อ่าอะไรเนี่ย Ascendant อะไรวะ Parasaur Saddle โอเค อันอันฟรีนะอันนี้ผมไม่เก็บแล้วกันเพราะว่าผมไม่อยากได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ Artifact of the Brute นะผู้ชมนะ ผมจะปิดเอาส้มซุปเปอร์การ์ดออก อืมเป็นไง ก็เจ๋งนะผู้ชมนะ อืมค่อนข้างใช้ได้เลยสวยๆเลยนะครับ เฮ้อสวยจัดโอเค แล้วทีนี้เราก็ทำการเก็บมานะครับด้วยการกดตัว F หรือตัว E ก็ได้นะครับ ทีนี้ก็กดตัว T เก็บออกมา Artifact ก็จะเกิดใหม่แล้ว อืมประมาณนี้นะครับสำหรับการลงถ้ำนี้ โอเค เดี๋ยวผมขออัพไปที่ speed ก่อนละกันเพราะว่าว่ายน้ำช้านะครับ โอเค และทีนี้วิธีการออกก็สังเกตง่ายๆก็ชิดขวานะครับตอนนี้ ชิดขวาออกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ลงง่ายๆนะครับ ออกง่ายๆ เข้าง่ายๆ ออกง่ายๆนะครับ อ่า ประมาณนั้น ชิดขวา โอเค ดูง่ายๆก็ชิดขวาไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือ trick ในการลงถ้ำของผมนะครับ อืม อ่าชิดขวาไปก่อน ชิดขวาไป ชิดขวาตามทางไปเลย ชิดขวาตามทาง อ่า แล้วทีนี้ก็มาทางนี้ เตรียมออกแล้ว เพราะว่าถ้ำนี้บอกเลย easy มาก อ่ะ ชิดขวา ชิดขวา ทางไหนวะทีเนี้ย อืม ตรงนี้ไหม น่าจะใช่นะครับ ชิดขวาไปเลย โอเค เจอแบบนี้แปลว่าเราออกจากถ้ำได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ ซึ่งมันก็ง่ายประมาณนี้เลยนะครับสำหรับถ้ำนี้ เป็นไงกันบ้างเลยครับสำหรับถ้ำนี้ง่ายไหม ผมว่ามันง่ายนะ อืม ง่ายมาก ผมว่า ง่ายที่สุดแล้วในถ้ำน้ำนะ แล้วก็อีกถ้ำหนึ่งก็คือยากนะครับ ยากกว่านี้มากนะครับ ซับซ้อน อ่ะ ถ้าคุณผู้ชมแบบ ไม่ได้ดูผมลงก็ครั้งแรกก็อาจจะลงยากมากนิดนึงอืม เดี๋ยวเราจะทำการพาไปลงเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ อืมโอเควันนี้ ปึ๊บเรียบร้อย อีกโซนหนึ่งมันจะอยู่แถวแถวป่าอเมซอนนะผู้ชมนะเออผมเรียกว่าป่าอเมซอนแล้วกันเพราะว่ามันมีเหมือนป่าดงดิบอะไรเงี้ย เออ ง่ายๆ อ่ะเรียกง่ายๆครับผู้ชมนะโอเคทีนี้เราจะเดินทางกันเลยนะครับอ่ะ map นะครับมันก็เดี๋ยวดู map ก่อนนะครับมันก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับผู้ชมนะอีกคนละฟากหนึ่งเลยนะครับผู้ชมนะอ่ะตรงข้ามกันกับตรงนี้เลยแล้วก็ทำการว่ายน้ำไปเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่บินไปโอ้โหใครจะว่ายน้ำไปวะไกลขนาดนั้นโอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับผู้ชมครับไปเลยครับโอเคแล้วครับตอนนี้ผมก็บินมาได้ไกลระยะหนึ่งแล้วนะครับผู้ชมนะแล้วก็เปิดแผนที่ขึ้นมาเห็นไหมมันจะอยู่แถวๆตรงข้ามกันเลยก็คือ เนี่ยอันนี้มันจะอยู่ฝั่งฝั่งนี้เลยฝั่งฝั่งนี้คืออะไรเนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่ฝั่งนี้อืม ซึ่งถ้ำนี้ผมบอกเลยว่าจุดสังเกตก็ไม่ได้ยากแล้วมันก็ลงยากอยู่ โอเคผมขอเคลียร์ สัตว์ออกนิดนึงแล้วกัน โว้ยโว้ยโว้ยโดนน้ำโดนน้ำไม่ได้ไม่ได้เออ เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงโอเค มา ก็หาจุดที่ต้องการจอดนะคุณผู้ชมนะอ่ะ ถ้ำนี้ก็ easy easy มากคุณผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเราทำการ ลงน้ำไปเลยนะครับผู้ชมนะ เรียบร้อยเมกาโลดอนมา ทีนี้ให้คุณผู้ชมหาจุดสังเกตก่อนนี่ครับก็คือสาหร่ายนะครับผู้ชมนะอ่ะจุดสังเกตก็คือสาหร่ายพวกนี้เราลงมาก็จะเจอเลยถ้ำเนี่ยเห็นไหม เออเราเจอสาหร่ายปุ๊บเราลงมาเจอถ้ำเลยก็ลงมาฝั่งนี้นะตามทางมันเลยนะครับอ่ะผมจะพาลงง่ายๆเลยไม่นานนะครับสำหรับถ้ำนี้เหมือนกันก็ easy อยู่ผมก็คิดว่าผู้ชมลงได้เหมือนกัน อ่ะตัดเยอะนะผมบอกเลยเห็นไหม เออสวยแล้วสวยแล้วโอเคโอเคเห็นไหมเยอะมากมีแต่เมกาโลดอนเลยผู้ชมนะอ่ะสัตว์นี้สัตว์ถ้ำนี้ก็มีแต่เมกาโลดอนแล้วก็สัตว์อันตรายส่วนอื่นก็คือพวกแมงกะพรุนอะไรเงี้ยเห็นไหม อื้ออื้ออื้อเคลียร์ไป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 โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเออเดี๋ยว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 เมกาโลดอนผมทำไมไปอยู่ตรงนั้นวะอ่าโอเคโอเคเดี๋ยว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 ลูกลูก ไม่มีใครทำอะไรได้อยู่แล้วลูกไม่ต้องกลัวโอเค อ่ะยากนะผมบอกเลยว่าถ้ำนี้มันค่อนข้างยาก ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะตั้งหลักสู้เลยอ่ะปลาพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจนะเพราะว่ามันไม่กัดเราอยู่แล้ว อ่ะก็จะมีแต่พวกเมกาโลดอนแล้วก็แมงกะพรุนแล้วก็ปลาปิรันย่าอะไรต่างๆคุณผู้ชมนะ อ่ะ ทีนี้เราจะมุดใต้สะพานตรงนี้ก็คือเป็นเนี่ย มันนี่แหละ ปึ๊บเดี๋ยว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  ขอตั้งหลักก่อนขอตั้งหลักก่อนเอ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งหลักตั้งหลัก เคลียร์เคลียร์แล้วเรียบร้อยอ่ะทีนี้ก็มุดมาเลยนะครับคุณผู้ชมนะแล้วทีนี้ก็ทำการมุดไปอีกเช่นเคยอ่ะอันนี้ก็จะโหดหน่อยนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ อุ้ยตรงนี้โหดมากเลยอุโมซาซอ โมซาซอเหรอวะฮะ เฮ้ยเจอโหดเจอตัวโหดโมซาซอ อือหือ จับไหมคุณผู้ชม จับไปก็ดีนะโมซาซอร์เพราะว่ามันจำเป็นมากปลาไหลไฟฟ้านะครับ เวลาช็อตมันก็ไม่ตกจากหลังนะ ก็ดีไปนะอ่าถือว่าเป็นข้อดีส่วนหนึ่งที่ผมตกจากหลังไอ้เมกาโลดอนผมนะคุณผู้ชมนะอ่ะเคลียร์ออกก่อนสัตว์มันเยอะอ่ะเห็นไหมดูเดือดเลยถ้ำนี้ เออมูซาซอ มูซาซอไม่รู้ว่ามันกินอะไรนะผมจำไม่ได้ อืมไปดูก่อน เนี่ยมูซาซอ ปึ๊บ อุ้ยเวลเวลเยอะมากคุณผู้ชม โอ้โห จับไหมผมว่ามาถึงขนาดนี้เราจับโมซาซอไปไปเลยดีกว่านะ อ่ะ โมซาซอก็เป็นสัตว์ธรรมดา เวล max ด้วยอ่ะเอาสลบ เยอะมาก แต่ว่าก็ร่วงไวมากอ่ะเห็นไหม มันกินเนื้อน่องเนาะคุณผู้ชมเนาะโอเคถ้ำนี้ค่อนข้างยากนะคุณผู้ชมนะเออดูไปดูมาก็จะงงแล้วเพราะว่าเรามัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้ เพราะว่าผมอยากจับ มูซาซอ โอเคทีนี้เราก็ทำการผมจะใส่ เนื้อไปเลยนะคุณผู้ชมนะก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวใส่คูณสองร้อยเข้าไปก่อนเพราะว่ามันจะได้จับเร็วๆ ปึ๊บ ทีนี้ก็ทำการใส่เป็นเนื้อน่องเนาะเนื้อน่องใส่เข้าไปเลยอือหือจับได้ไหมเนี่ยสรุปโอเคค่อยว่ากันเดี๋ยวเราไปลงถ้ำกันต่อนะคุณผู้ชมนะ โอเคเรามาถึงตรงนี้แล้วก็คือจุดนี้ ปึ๊บ เฮ้ยทำไมว่ายน้ำช้าจังวะเออเดี๋ยว ผมขอดูก่อนเมื่อกี้เราออกมาจากทางนี้เนาะ เฮ้ยถึงแล้วคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องมาตรงนี้เนี่ย เออถ้ำอยู่ตรงนี้ โอเคนี่คุณผู้ชมนะก็คือเราออกมาเคลียร์อะไรเสร็จอ่ะจุดสังเกตก็จะเป็นเสาตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนะ แล้วก็ทำการ มุดลงไปเลยนะครับอืม ทำไมว่ายน้ำช้าจังวะ อู้เอาอีกแล้ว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 ไอ้ปลาไหลไฟฟ้าเออ โอ้โดนอีกแล้วคุณผู้ชม ปึ๊บนี่ก็จะเห็นแสงไฟฟ้าแบบนี้นะคุณผู้ชมนะแต่ว่ามาถูกทางแล้วแต่ว่าทำไมสัตว์มันเยอะจังวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะ เยอะมากเมกาโลดอนอะไรก็เยอะ อ่ะแมงกะพรุนก็ผมไม่ได้สนใจเพราะผมจะกดค้างไว้เคลียร์แบบนี้เลย อ่ะโอเคเรียบร้อยมาเลยใครอยากตายเดินเข้ามาเลยว่ายเข้ามาเลย มาเลย โอเค เป็นไงล่ะ เคลียร์ออกให้หมดนะผู้ชมนะอืม ไป let's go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  โอเคไป อ่ะเยอะมากว่ะสัตว์ในถ้ำนี้ ลงไปทางนี้นะครับแล้วก็มาทางนี้เห็นไหมถึงแล้ว Artifact คุณผู้ชม ง่ายจัดเออถ้ำนี้โอ้โห โอ้โห เฮ้ยมันมันกัดยากจังวะ ปึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยเคลียร์ออกให้หมดเคลียร์ออกให้หมด อ่ะอย่าให้เหลือนะคุณผู้ชมนะไม่งั้นเราโดนเองนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยออกยังไงวะ โอ้ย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  อ่ะ ทีนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะสำหรับ Artifact ของเรานะ ก็คือจุดนี้เลยนะครับ Artifact เป็นไงอยู่ใต้น้ำก็คืออันนี้น่าจะ of the อะไรวะ Of the Cunning เออจำชื่อไม่ได้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ of the Cunning ของเรานะครับ ก็น่าจะลงได้แบบ easy อยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่านะคุณผู้ชมนะ ผมแนะนำว่าลงตามผมเลยง่าย โอเค เดี๋ยวพาออกด้วย จะได้ง่ายๆนะคุณผู้ชมนะ อืม โอเค หยุดก่อน อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับถ้ำนี้นะ เป็นไง โอ้โห Artifact of the Cunning นะครับ คนดู เฮ้ย อย่างสวย เป็นไง เฮ้ย สวยจัด อ่ะ ถ้าถ่ายรูปนะครับ เราต้องถ่ายประมาณมุมนี้เลยปึ๊บ โอ้โห มันประกายเกินไปว่ะ เพชรอะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ มุมนี้เลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เก็บตัวทีมา เป็นไง เรียบร้อย อ่า of the Cunning ของเรานะ มันจะเป็นสีม่วงๆนะครับ อ่ะ ลงยากไหม ผมว่ามันยากมากนะคุณผู้ชมนะ ถ้ำนี้อ่ะ ยากจริง อ่ะ แล้วก็ออกทางเดิมเลยนะครับ อืม มูซาซอผมตื่นยังวะเนี่ย โอเค อ่ะ ออกมาทางนี้ ปึ๊บ เจอตรงนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามัน tame ได้ไหม ถ้า tame ไม่ได้ผมก็จะไม่เอา โอเค ปึ๊บ ผมใส่เนื้อน่องให้แล้วนะ แต่ว่ามันไม่กินอ่ะ มันกินอะไรวะ อืม kibble โอ้โห หาของยากกินนักเรานะ ผมคิดว่านะครับ มันน่าจะ tame ในถ้ำไม่ได้นะ ไม่เป็นไร เราเคลียร์ออกเลยแล้วกัน โอเค เมกาโลดอนลูก เคลียร์เลย โอเค หาย อ่ะ เป็นไง อือหือ เดี๋ยว เอาแมงกะพรุนก่อน เอาพวกนี้ไป เผื่อได้ทำกระสุนอะไรต่างๆนะครับ ในการทำกระสุนยาสลบอะไรเงี้ย ทีนี้ก็ออกทางเดิมเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ถ้ำนี้นะ เป็นอะไรที่ง่ายมากคุณผู้ชมนะ โอเค ออกไป อะไรเนี่ย ตัวอะไรวะ เทมได้ด้วย แต่ว่าสวยจัด อ่ะ มาทางนี้ โอเค สำหรับถ้ำนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เป็นไง ง่ายไหม ผมคิดว่ามัน มันง่ายมากๆเลยนะครับ อืม ออกทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถูก ถูกแล้ว ถูกแล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับถ้ำนี้นะ ถ้าใครอยากลงก็ลงตามได้นะครับ แต่ว่าก็แรกๆก็อาจจะซับซ้อนนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเราเข้าใจแน่นอนว่าได้เลย เข้าได้ร้อยเปอร์นะครับผู้ชมนะ โอเค อันนี้เก็บไว้ อืม อันนี้เก็บไว้ เผื่อได้ใช้ อุ้ยไข่มุกเยอะมาก โอ้โห อันนี้เยอะจัด โอ้โห แต่ละอัน โอ้โห อันนี้คุ้มจัดคุณผู้ชม ลงมาครั้งเดียว อืม อันนี้ได้เป็นพัน เนื้อปลานะ เนื้อปลาไม่จำเป็นต้องเก็บ ผมเก็บแต่เนื้อนี้ไว้แล้วกัน เพราะว่ามันจำเป็นอยู่ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการลงถ้ำของเรานะครับ เอาเป็นว่านะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็ฝากที่จะกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผม ต่อๆไปในอนาคตนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่ครับ